ชมรมวิชาชีพเทคโนโลยีสารสนเทศ วิทยาลัยเทคนิคสระแก้ว ได้มีการประกาศแต่งตั้งชมรมขึ้นเมื่อวันที่ 13 มิถุนายน พุทธศักราช 2557 ตามระเบียบการจัดตั้งชมรมวิชาชีพ ระดับสถานศึกษา วิทยาลัยเทคนิคสระแก้ว มีคณะกรรมการดำเนินงาน การดูแลชมรมถูกต้องตามระเบียบดำเนินโครงการต่างๆ จนปัจจุบันมีการดำเนินงานภายใต้คณะกรรมการบริหารองค์การนักวิชาชีพในอนาคตแห่งประเทศไทย นำโดย นายนนทพันธ์พิมพาเป็นประธาน มีนางณัฐิชาโสภา ดำรงตำแหน่งประธานครูที่ปรึกษาชมรมวิชาชีพเทคโนโลยีสารสนเทศ และมีการแต่งตั้งนางสาวกัญญารัตน์เอมโอดดำรงตำแหน่งครูที่ปรึกษาชมรม พร้อมคณะกรรมการครูที่ปรึกษาชมรม 4 ท่าน ชมรมวิชาชีพเทคโนโลยีสารสนเทศ มีสมาชิกในระดับปวช จำนวน 43 คน ระดับปวส จำนวน 58 คน รวมทั้งหมด 101 คน โดยมีนายวิทูลถาวรศิลป์ดำรงตำแหน่งประธานชมรมวิชาชีพเทคโนโลยีสารสนเทศ ประจำปีงบประมาณ 2566 และมีคณะกรรมการชมรมจำนวน 19 คน มีสำนักงานปฏิบัติงานตั้งอยู่ที่ห้อง 423 อาคาร 60 ปี วิทยาลัยเทคนิคสระแก้ว ในการปฏิบัติงานของคณะกรรมการชมรมวิชาชีพ ได้มีการลงชื่อปฏิบัติงาน มีการดูแลรักษาความสะอาดห้องสำนักงาน มีการจัดการประชุมก่อนการปฏิบัติงาน การดำเนินงานตามโครงการที่ได้รับอนุมัติ มีการจัดทำแผนการปฏิบัติงาน และโครงการของชมรมวิชาชีพในภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2565 และภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2566 โดยในการดำเนินโครงการได้รับงบประมาณทั้งสิ้น 20,700 บาท จากงบประมาณที่ได้รับทางชมรมวิชาชีพได้ดำเนินโครงการไปทั้งสิ้น 16,700 บาท ยอดเงินคงเหลือ 4,000 บาท ชมรมวิชาชีพเทคโนโลยีสารสนเทศดำเนินโครงการเพื่อส่งเสริมการเข้าร่วมของสมาชิก โดยได้ดำเนินโครงการไอทีอาสาพัฒนาอาราม ได้นำสมาชิกชมรมทำกิจกรรมร่วมกันในการปลูกจิตสำนึก และมีเจตคติที่ดีต่อพุทธศาสนา ณ วัดหนองคุ้ม อำเภอวัฒนานคร จังหวัดสระแก้ว ให้บรรลุวัตถุประสงค์ตามเป้าหมายที่ 1 ว่าด้วยกิจกรรมพัฒนาสมาชิกให้เป็นคนดีและมีความสุข แผนพัฒนาส่งเสริมศาสนา ศิลปะ วัฒนธรรม โครงการสานสัมพันธ์พี่น้องชาวไอที เพื่อให้สมาชิกชมรมได้สานสัมพันธ์อันดีระหว่างพี่น้อง และเกิดความสามัคคีในหมู่คณะ แผนส่งเสริมบุคลิกและความรับผิดชอบต่อสังคม และการจัดกิจกรรมต่างๆ อาทิเช่น กิจกรรมสวนพฤกษศาสตร์ไอที สมาชิกได้มีการปลูกต้นไม้และดูแลพันธุ์ไม้ในพื้นที่ที่รับผิดชอบ ได้มีการจัดอบรมให้สมาชิกชมรม มีการจัดกิจกรรมแข่งขันกีฬาฟุตซอลไอที โครงการไอทีสามัคคีแชร์บอล กิจกรรมไอทีอีสปอร์ตสามัคคี เพื่อส่งเสริมสุขภาพของสมาชิกชมรมให้แข็งแรง ห่างไกลจากยาเสพติด นอกจากนี้ชมรมวิชาชีพเทคโนโลยีสารสนเทศ ยังส่งเสริมให้สมาชิกเข้าร่วมโครงการส่งเสริมสมรรถนะวิชาชีพด้านไอที เพื่อส่งเสริมให้สมาชิกชมรมวิชาชีพเทคโนโลยีสารสนเทศ มีความรู้ ทักษะ และสามารถนำความรู้ด้านเทคโนโลยีสารสนเทศ ไปใช้ในการทำงานในอนาคตได้อย่างมีประสิทธิภาพ รวมถึงการเข้าร่วมโครงการและกิจกรรมอื่น ๆ ที่วิทยาลัยจัดขึ้น เพื่อส่งเสริมพัฒนาให้สมาชิกเป็นคนดีและมีความสุข เป็นคนเก่งและมีความสุข ตามเป้าหมายขององค์การนักวิชาชีพในอนาคตแห่งประเทศไทย